ตอนนี้รถรถรถคุณฟอร์ดอยู่ข้างหลังนะครับพอดีผมเดินมาเรื่อยๆก็ เห็นรถคุณลุงอยู่ตรงนี้ก็เลย ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดู ปรากฏว่าเห็นรถคุณลุงอยู่ตรงนี้ก็เลยเดินมานะครับก็ ผมคิดว่าพวกเราก็ น่าจะต้องการสิ่งเดียวกันนั่นแหละถึงได้มารวมกันที่ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะมาเป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ทำเพื่อใครอะครับก็ทำเพื่อตัวพวกเรากันเองทั้งนั้นแหละครับนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำก็รู้สึกผิดนะครับกับ การที่ปล่อยให้ บ้านเมืองของเราและสังคมของเราเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าวันนี้ผมเนี่ยทรงผมของผมเนี่ย จะคล้ายๆพี่ๆที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรามากเลย นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นลูกทหารนะครับ และตระกูลผมเป็นทหารมาทั้งตระกูลเลย นะครับเพราะนั้นผมเกิดในค่ายทหารนะครับ แล้วผมก็เห็นความเป็นอยู่ของทหาร และเชื่อว่าความเป็นอยู่ของพี่ๆตำรวจก็คงไม่ต่างกัน นะครับวันนี้ผมก็เลยอยาก รู้สึกจะเป็นส่วนหนึ่งกับพวกพี่ๆทหารตำรวจเขานะครับเพราะว่า เขาก็เป็นประชาชนเหมือนเรานะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าการเมืองดี และทหารเป็นมืออาชีพนะครับความเป็นอยู่ของครอบครัวทหาร และตำรวจ จะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้นะครับ พ่อผม ตายตอนอายุห้าสิบเก้านะครับ ยังไม่ทันเกษียณ ยังไม่ทันได้ไปอยู่บ้านที่ กู้เงินมาสร้างไว้